สวัสดีค่ะทุกคนแม่ได้รับพัสดุนะคะจาก FC ของเรานะคะ คุณสุพันนีส่งมาให้อีกแล้วนะคะ จะเป็นยาและวิตามินบำรุงของใบเตยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยาตัวไหน แต่แม่ได้คุยกับคุณสุพันนีเบื้องต้นแล้วนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ หาหยูกยามาให้เป็นวิตามินบำรุง แล้วก็มีรีวิวด้วยนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงแม่ขออนุญาตเปิดให้ทุกคนดูเลยนะคะ ค่ะทุกคนมี 2 ตัวยาด้วยกันนะคะ จะมีตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดปั๊มปากนะคะ จะช่วยแก้ลดการอักเสบในช่องปากและลำคอนะคะ ของตัวนี้นะคะ Nature Plus นะคะ แล้วก็มะโฮตัวนี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวแม่อ่านให้ทุกคนกล้องแม่ก็ไม่ค่อยดีเพราะอ่านว่า มะโฮนะคะ เป็นเบต้ากลูเทนแบบซองนะคะ ลักษณะเป็นเจล อย่างนี้น่าจะใบเตยน่าจะกินง่ายอยู่นะคะ ทุกคนใบเตยน่าจะกินง่ายอยู่ นี่นะคะ ทุกคนกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณสุพันนีขอบคุณค่ะ